สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฮะ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มทีมนะครับ อ้าววันนี้บุญรอดกลับมาบ่อเดิมครับบ่อหน้าฝนบ่อที่ว่าติดกับดัมกีนะฮะ เพิ่งย้ายมาครับเพิ่งย้ายมาเมื่อเช้านี่เองฮะ มาถึงก็ลงมือเลยนี่ วิ่งแล้วครับ เสียน้อยรอบนี้เสียน้อยเบิกเลิกเป็นคันแรกครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่แม็คโครขุดนะครับนี่เทรลเลอร์ก็จอดอยู่ตรงนี้แหละ ไม่เอากลับบ้านหรอกครับนี่เซมากุติ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูครับที่ขุด ของบุญรอดไปถึงไหนแล้ว วันนี้ดัมกีนไม่ได้มานะ เหงาเลย บุญรอดตักอยู่คันเดียวเองครับนี่ แถบนี้ก็เป็นแถบของ ดัมกีนครับ ยังไม่มาเลย ไปทำงานที่อื่นอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวบุญรอดตักรอไปก่อน จะมาตอนไหนก็ไม่รู้ นี่กำลังตักนี่ก็ บังลุยฮะบังลุย ต่อด้วยสายหลอน ข้างๆก็เสียตันดำซิ่ง วันนี้วิ่งอยู่5 คันครับ รถไปไหนหมด บุญรอดจอดมา3 วันครับ ไปต่างจังหวัดไปทำธุระ บรรดา6 ล้อร่วมก็ ไปวิ่งกับ บริษัทอื่น ยังไม่กลับมาครับเพราะว่าติดพันกับเขา คือว่า ยังช่วยงานเขาไม่เสร็จ เราก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันยังว่าแหละ ไอตอนเราไม่ได้ทำงานเนาะ6 ล้อร่วมเขาก็ต้องไปหารับจ็อบหาเงินเพื่อครอบครัวฮะ ทีนี้ไปช่วยเขาแล้ว รถเขาไม่มีมีน้อยจริงๆก็เลยปีกตัวมาได้คันเดียวคือเสียตั้นดำซิ่งฮะ เสียทูลกับบักตอซูโม่ ยังไม่ได้มาครับไปช่วยเขาอ้าวไม่เป็นไร วิ่ง5 คันก็พอครับวันนี้ ธรรมดามี7 คันนะอันนี้บังลุยขึ้นไปแล้วฮะ สภาพบอก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ตอนที่ผมออกไปผมปิดนะปิดตรงทางขึ้นนี่แหละ เอากองดินปิดไว้ไม่ให้น้ำไหลลงมาครับ ทีนี้บ่อผมก็จะรับแต่น้ำฝนอย่างเดียว น้ำที่ตกไหลมาจากป่ายางก็จะไม่เข้าบ่อครับ นี่คือ น้ำที่ไหลมาจาก รอบกอนน่ะไม่ได้ปิดไว้ครับเปิดไว้ มันก็เลยไหลมา พอตอนหลังมานี่ไม่เอาดีกว่า ปิดไว้เลยดีกว่าเพราะว่ามันเข้ามาช่องนี้หมด ดำกีนก็ปิดเหมือนกันนะ ปิดทางด้านนู้นครับคือปิดแถบใครแถบมันครับ นี่ให้ดูสภาพบ่อฮะ ลูกลังนี่ยังนะยังมีคนเอาต่อฮะ ขอซื้อต่ออีกแต่วันนี้ เราจัดดินนี่ไปก่อนครับแล้วยังไงเดี๋ยวค่อยมาเอาลูกรังต่อฮะ โอ้ ก็เหลืออีกเยอะครับบ่อลูกนี้ดินขุดเข้าไป มีปัญญาขุดลึกเท่าไหร่ขุดเข้าไปเจ้าของไม่ว่าฮะ นี่ ใหม่เลยไหม อยู่บ้านผมก็ นู่นแหละให้หัวหน้าแม็กให้บังลุยช่วง3 วันที่ผมไม่อยู่บ้าน ผมให้บังลุย กับหัวหน้าแม็กนอนเฝ้าบ้าน ก็ให้เช็ดให้ถูแหละรถแม็คโครเนี่ย แขนนี่เกลี้ยงเลยใช่ไหม แขนนี่เหลืองอลามเลยฮะธรรมดานี่มีแต่คราบจระบีอ่ะเต็มแล้วฮะ ไปแล้วครับสายร้อน ได้เสียตั้นกลับมาคนเดียวฮะ6 ล้อ เสียทูลกับวักตอซูโม่ยังช่วยทีมงานสทนกอยู่ยังไม่มา เดี๋ยววันนี้ เราจะ เปิดหน้าดินไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเอาลูกรังฮะ นี่ ลูกรังของบุญรอดยังมีเหลืออยู่ แต่ของน้ำกีน่ะมีไม่เยอะเท่ากับบุญรอดนะ ลูกรังนี่มันมีเป็นช่วงๆ ขนาดอยู่พื้นที่เดียวกันนะแต่คนละแถบไปนั่นเองแถบของบุญรอดมีเยอะกว่าน้ำกีนครับดูนี่ นี่ลูกรังที่ทาไปนะฮะ ถึงจะเป็นเม็ดสีไม่สวยแต่ก็เป็นลูกรังนะฮะนี่ บริเวณตรงนี้ก็ ทำไมสภาพเป็นแบบนี้ สภาพเป็นแบบนี้เพราะว่ารอยเอาลูกรังครับมันมีลึกมีตื้นมีบางครับมันก็เป็นตามที่มีสภาพของลูกรังนะฮะตรงไหนลึกหน่อยก็เป็นแอ่งตรงไหนตื้นหน่อยก็จะสูงอยู่แหละ เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บ รอบหลัง ทีนี้ก็ล้วงเป็นบ่อเลยเพราะว่ามันเหลือแต่ดินชั้นล่างแล้ว นาดินลูกรังหมดแล้วเหลือแต่ดินชั้นล่างแล้วคันนี้เดี๋ยวค่อยมาล้วงฮะ วันนี้เอาหน้าดินไปก่อน เสียเต้ยก็ยังคงขับให้เป็นประจำครับ นู่นแหละครับบ่อของบุญรอดอยู่จนถึงต้นไม้สูงๆอ่ะ ที่เรียงรายอยู่3 ต้น 4 ต้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเลยเต็นท์ไปหน่อยนะเลยที่พักแคมป์ไปหน่อยฮะ นั่นคือบ่อของบุญรอดความยาวถึงนู่นนะฮะ ความกว้างก็อย่างที่เห็นนะ ชูรอแล้วฮะ เหลือคันเดียวครับไปละ4 คันเหลือเซมากุเตะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่น้ำ จะน้ำฝนหรือซึมก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำฝนนะ นี่2 บ่อนี่แต่บ่อลูกนู้นน่ะ น้ำซึมครับน้ำซึมเข้ามา เดี๋ยววันไหนถ้าเราล้วงลึกๆตักเป็นบ่อออกมาเราจะสูบให้หมดเลยครับน้ำลูกนี้แล้วก็ขุดล้วงออกมาลึกๆเลยฮะ นี่เปิดหน้าดินไปก่อนครับวันนี้ นี่ถ้าใครหกล้มมานี่ ปากเปิกถลอกหมดนะแข้งขา เพราะว่ามีแต่หินครับ นี่เจ้า PC 130ก็ เข้าสู่โหมดปกติครับ เปลี่ยนซีลกระบอกถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันตัวเดินถ่ายทุกอย่างครับ นี่ กลับมาสมบูรณ์แบบแล้วครับ กลับมาฟิตเหมือนเดิม ไม่เป็นไรเดี๋ยวดำกีนก็ว่าอีกไม่กี่วันก็จะตามมาครับ เต็มแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยวเป็นอันว่าบุญรอดก็พามาดูนะหลังจากหยุดทำงานไป3 วันกลับมาเริ่มทำงานต่อช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกเลยครับ2 วันแล้ว โซนบ้านของบุญรอดนะแต่ที่อื่นเนี่ยมีตกปะปลายฮะ เดี๋ยวเป็นอันว่าคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากติดตามบุญรอดดั้มทีมครับ สวัสดีครับ